ออกมาเนี่ยนะครับนะฮะมันก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันรู้สึกมีคุณค่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ จริงๆแล้วชีวิตนักเรียนเนี่ยนะหนูนะ จะบอกว่า มันเป็นชีวิตตอบได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะพอวันหนึ่งขึ้นมศ.2นักเรียนทั้งหมด500คนในชั้น ถึงจะไปไกลถ้ายืนเฉยๆกระโดดมันไม่ไกลนะแต่ถ้าจะกระโดดให้สูง มันก็ตลอดในชีวิตมันก็ไม่รู้จักคุณค่าของความสมหวังนะมันก็ต้อง ชีวิตมันก็ต้องผิดหวังสมหวังกันไปตามเรื่องนะครับหนูก็คงจะไม่พูดเรื่องอาเซียนอย่างเดียวนะเราก็พูดพบกันโดยทั่วไปนะครับอยากจะบอกว่าอยากจะสอนสองอย่างนะการเป็นเยาวชนเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับ เหมือนอย่างเราบอกว่า ขับรถไปแล้วก็แบบ
อันเป็นมงคลของพระราชา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ต้องกังวลว่า เพื่อนคนนั้น มันจะเป็นศัตรูกับเราไหม อย่างเวลาชีวิตการทำงานเนี่ยคนเป็นเพื่อนกันอาจจะทำงานแข่งกันก็ได้นะฮะโดยเฉพาะพอพักเที่ยงก็เล่นกับผมนะแต่ฟุตบอลกับผมก็เพียงแต่ทำไมมันสอนที่นี่หนึ่งวะเราว่าทำไมเราไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วมันไม่ใช่ก็คือว่าคนทุกคนเนี่ย มันสามารถที่จะเรียนหนังสือดีกันทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ว่า อันนี้เรื่องสำคัญนะลูกนะอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขานะครับ แล้วมันก็ค่อยลงมาเป็นสถาบันครอบครัวนะครับแล้วก็ถึงตัวเราไม่ใช่เราบอกว่าเอ้ยเรา สมัยผมเป็นนักเรียนเนี่ยนะฮะผมก็เล่นกีฬา เนี่ยออกมาเนี่ยนะครับนะฮะมันก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันรู้สึกมีคุณค่า นะฮะเราเล่นกีฬาเสร็จแล้วสนับสนุนเลยไม่มีเสียนะมีแต่ได้กับได้นะ เรื่องอื่นๆเราทำอะไรเราเล่นกีฬาเราเล่นดนตรีนะครับ ไปเล่นกีฬาโรงเรียนมาวันหนึ่งแม่บอกไม่ต้องเล่นละ เดี๋ยวสอนเขาจับเด็กอนุบาลเนี่ยมาเดินกลางถนน และครูเขาก็จะหลวงชื่ออะไรทิมปูมีคนอยู่แสนคนเขาก็มีวิถีชีวิตของเขาแบบหนึ่งนะ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในโรงเรียนนะฮะมาเป็นอันดับสองนะครับเวลารถติดเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราได้ไฟเขียวแต่ข้างหน้ารถยังติดอยู่เราก็ไปอัดแน่นเลยงานกับคนอื่นนะแต่เราต้องเคารพสิทธิของคนอื่นเขา นะครับ อย่างเรื่องให้กับคนอื่นเขานะครับเท่าที่เราจะทำได้ ไม่ว่าการจะช่วยเหลือพ่อแม่ ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะฮะเยาวชนรุ่นใหม่นะครับเราจะทำอะไรก็แล้ว
ในปีพุทธศักราช 2548 กว่า 80 ปี แห่งความภาคภูมิบนพื้นที่รุ่นแล้วรุ่นเล่าสู่สังคม และกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยและต่างประเทศที่เป็นคนเก่งสู่สังคม โดยใช้หลักคุณธรรมนำการศึกษา